มาเลยมาเลย
ไม่ใหญ่แต่ยาว
มามานั่งเรียงเลยครับเรียงกันเลย
นั่งเก้าอี้มา
นั่งเรียง
เมื่อเราใช้
ไม่ไม่ให้เราดูตรงนี้พี่เข้ามา
จะตั้งกันทับกันแล้ว
จะล้มนะแล้ว
เฮ้ยพี่ทับหัวทับหัวทับหัวลูกสาว
อ่ะนั่งเลยฮะ
หัวตอนนี้อยู่ข้างบนห้อง อ่ะพี่ด้วยเอาพี่พี่นะ
เมื่อเรา เราฝึกความคล่องตัวทางด้านการใช้เรารู้ใน step ของรูปมือ เรารู้การวางมือเรารู้การปล่อยกรรไกรในแต่ละ step ทั้งกรรไกรคู่และกรรไกรแฉกแล้วเราจะต้องรู้ว่าประโยชน์ใช้สอยของมันคืออะไร และใช้ยังไงนะครับเริ่มจากกรรไกรคู่ นะครับแบบที่หนึ่งก่อนละกันนะครับแบบที่หนึ่งคือเป็นมันมันเป็นกรรไกรคู่นี่แหละ ที่ในลักษณะอ่า กรรไกรตัดและกรรไกร
ซอย
ซอยนะครับขอหวี รบกวนขอยืมหวี
หนีหายค่ะ
เอาหวี อีโต้ใช่ไหม อาจารย์จะใช้หวีอะไร
เมื่อเช้าวางเกงอย่างทับทับทำไมบ่ายกางเกงมาหลุด
อาจารย์เครียดไง
นะไม่ใช่
น้ำหนักหายเลย
ไม่ได้เครียดหรอก
อาจารย์จะใช้หวีหางหรือเปล่า ยังไม่จะพูดอะไรอาจารย์
นะครับ ในลักษณะอย่างที่บอกกันอ๋อไม่อะไร
มีไหม อันนั้นนะ
เราจะโชว์ตัวไหนอันนี้คือกรรไกรคู่แบบที่หนึ่งแล้วกันนะครับเราจะโชว์ตัวไหน นะครับให้เราเอาตัวโชว์ไว้ข้างในถ้าเราต้องการโชว์ในลักษณะของการตัดเราก็ สะบัดโชว์โดยการเอาตัวตัด ไว้ข้างในแต่ถ้าเราต้องการโชว์ soft เราก็จะใช้ฟันปลาไว้ข้างในในกรณีคนที่ใช้ฟันปลาในการ ร่วมตัดซอยนะครับเวลาสะบัดมาเราก็จะเป็นลักษณะฟันปลา ต่างๆนะครับแต่แน่ๆเนี่ยทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในลักษณะของการเริ่มเนี่ยในหลักการตัดซอยจริงๆเราควรจะใช้ตัวตัดอยู่ด้านใน ตัวตัดอยู่ด้านในเพื่อ อ่าตัวตัวอ่าโทษตัวตัดอยู่ด้านนอกเพื่อสร้างฐานก่อน นะครับในกรณีเราจะสไลด์ นะครับกรรไกรจะอยู่ในมือทั้งคู่ นะครับ นะครับเราจะสไลด์เราจะทำการสร้างฐานเราจะทำอะไรก็ช่างนะครับ สะบัดออกมาหนึ่งตัวจำได้ไหม นะครับหนีบตัวหนึ่งสะบัดออกมาหนึ่งตัวนะครับสร้างเราจะสร้างรูปแบบไหนการตัดซอยมีหลากมีหลากหลายรูปแบบด้วยกัน แล้วแต่ตามความถนัดและตามหลักของ ทุกท่านที่เรียนมาแต่เราสามารถเอารูปแบบกรรไกรเข้าไป adapt ได้หมด นะครับ ในกรณี สร้างฐานสมมุติเราจะ สไลด์ในลักษณะรูปแบบนี้เวลามือคว่ำอย่างที่บอก เวลาหงายจะง่ายกว่า แต่ถ้าทำได้จนถึง limit หนึ่งเราสามารถ ที่จะ คว่ำปล่อยคว่ำเก็บนั่นคือหมายถึงชำนาญที่สุดนะครับ ดูนะ
ด้านหน้า
สมมุติเราจะสไลด์คว่ำ นะครับแล้วก็คว่ำเก็บ นะครับประมาณนั้นนะครับเมื่อสมมุติเราสร้างฐานอ่าในกรณีเราจะสร้างฐานด้านหลัง นะครับเราจะสร้างฐานด้านหลัง นะครับ เราก็สะบัด รูปแบบกรรไกรสะบัด ออกมาแล้วก็สร้างตาม ที่เราต้องการได้เลยนี่คือการสร้างฐานตัวตัดจะต้องอยู่ตัวนอกก่อน นะครับถ้าจะให้วิธีที่ง่ายๆตัวตัดจะอยู่ข้างนอกก่อนเพื่อทำการสร้างฐานโดยรอบทุกอย่างจากนั้นถ้าเราต้องการโชว์ เราต้องการโชว์เราต้องการให้ลูกค้าเห็นศักยภาพของความคล่องตัวของเรา เขาไม่รู้เขาไม่ได้สนใจหรอกเพราะบางทีเขาเห็นอย่างเดียวคือในลักษณะตอนที่เราสร้างฐานมันเป็นอย่างนี้
อ่า
ซึ่งถ้าชี้ให้ ทุกท่านเห็น ทุกคนเห็น คือมันโอเคถูกไหมครับมันเท่ นะครับแต่เท่กินได้นะถ้าฝีมือดีไม่ใช่เท่กินไม่ได้นะครับหรือถ้าดีทีเหลวถ้าฝีมือดียังไงเราพวกเราฝีมือเป็นไงดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลมั่นใจใช้ไปเลย นะครับมันจะช่วยปรับแต่งทำให้เรามีแรงบันดาลใจมากขึ้นด้วย นะครับเพราะฉะนั้น เมื่อเราจะยกองศาเราจะทำยังไง นะครับดูนะอ่าพอกันนะอย่าอ่า สลับเปลี่ยนเพื่อ เท่ากับกรรไกรตัดจะอยู่ด้านใน ถูกไหมครับ ถ้าเราต้องการในลักษณะของการยกชิ้นเค้กยกอ่าเป็นลักษณะต่างๆใดๆต่างๆนะครับรัศมีต่างๆหน้าหลังอะไรต่างๆถ้าเราต้องการทำการ slope หาจุดสิ้นสุดหาจุดทุยหาจุดอะไรต่างๆแล้วอ่าสมมุติกรณียกขึ้นมาหนึ่งช่อ นะครับ ยกขึ้นมาสมมุตินะไม่ต้องไปดูค่าผลลัพธ์แต่สมมุติว่าเราจับแล้วเราต้องการตัดในขอบเขตตรงเนี้ย เก็บสะบัดออกมา เราจะใช้ตัวไหนตัด
ตัวนอก ไอตัวในตัวใน
ตัวใน
เนี่ย
ตัวในตัว
ตัวใน
ตัวในคือตัวอะไรตัว
โชว์
ตัวโชว์
โชว์ตัวโชว์คือตัวอะไรตัวตัด
ตัวตัด
ถูกไหมตัดเสร็จสะบัดเก็บปุ๊บ ถูกไหมในกรณีเดียวกันมันจะมีอีกแบบหนึ่งในเมื่อเรา สมมุติคนที่ใช้กรรไกรฟันปลากันร่วมในการตัดซอยสมมุตินะครับ ถ้าใช้กรรไกรฟันปลาร่วมในการตัดซอย เราอาจจะใช้ตัดก่อนสมมุติตัดชวบชวบเสร็จยังไม่ต้องปล่อย นะครับกลับเข้าไปเหมือนเดิมเว้นไว้อีกประมาณสองนิ้วสะบัดออกมาเป็นตัวอะไร ตัวแรก ถูกไหมตัวแรกเพราะตอนแรกเราโชว์ตัดถูกไหมฮะโชว์ตัวตัดออกมาเสร็จปุ๊บเราเราอยากทำทีเดียวไปเลยอะ รอบหัวเลย ตัด soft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  รอบหัวแป๊บเดียวใช้เวลากี่นาที
นาทีเดียว โอ้ย เกินไปเนาะ
ห้านาที
ได้ไหม
ก็อาจารย์เก่งไง
นะ
ขอ
เพราะฉะนั้น
ขอน้องเข้าห้องน้ำนิดนึง
อ่าโอเคครับเชิญครับ
ไหนลุงออสคงกรรไกรให้ให้ดูหน่อย
<laughs> เชิญ
โอ้เพิ่งรู้ อ่ะ
อ๋อตัดก่อน
อ่ะคุณแม่ดูคุณแม่ดูอ่ะ นี่
อันนั้นคือกี่อันคะสองอะคะอ๋อ
ผมก็
สอง
ตอนนี้กำลังเข้าคลาสเรียนไกลคู่ครับ
กำลังกำลังจะสานต่อ
อ่ะ นะครับเราต้องการทำงานทีเดียวให้จบ เราก็จะใช้ในลักษณะอ่ะกรณีเราหาจุด สิ้นสุดจุดตัดรัศมีหน้าอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วเราอยากจะตัดเราก็สะบัดมาใช้ตัวในเป็นตัวตัด ในกรณีถ้าคนที่ไม่ใช้ฟันปลาร่วมสองตัวนี้จะต้องเป็นกรรไกร
ตัด
ตัดทั้งคู่โดยที่ขึ้นมาทั้งคู่เลย
ค่ะ
จากที่เราตัดเสร็จถูกไหมตัดเสร็จปุ๊บเสร็จปุ๊บกับ
อีกตัวนะ
นะหวีมาให้เหลือประมาณสองนิ้วก็ได้หรือเราจะเผื่อไว้ตั้งแต่ที่แรกก็ได้แล้วใช้สองตัว texture เข้าไปเลยจบ แต่ถ้าในกรณีคนใช้ฟันปลาก็สะบัดมาเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง ถูกไหมแล้วก็ soft เลย จบในขั้นตอนเดียวหรือเราจะตัดก่อนรอบศีรษะแล้วเรามา soft โชว์เป็นสอง step ระหว่างแฉกหนึ่งกับ อีกอย่างหนึ่ง คือฟันปลา ได้หมด นะครับ
อะไร
ดูในลักษณะของตัวอย่างนะครับ
ใช้ได้หมด จะใช้ตัวไหนอ่ะ
ลักษณะของตัวอย่าง นะครับอ่ะดูใหม่ฟังใหม่นะเพราะเดี๋ยวจะให้ทุกคนทำนะ
หมอก
ให้ทุกคนทำนะ นะครับในกรณีเราหา จุดฐาน
มันเป็นหมอก
หากรอบทรง หาส่วนสไลด์ต่างๆกรอบทรงจุดฐานได้เรียบร้อยหมดแล้วเราต้องการทำการ slope หรือเราต้องการทำการ ตัด นะครับอ่า อีกหนึ่งช่อนะครับยกขึ้นมาขอบเขตนะครับ เราไม่ได้ดูทรงแต่เรากำลังสาธิตการใช้กรรไกรซึ่งให้ทุกคนรู้ประโยชน์การใช้กรรไกรสะบัดกรรไกรออกมาตัวใน
เอาเลยลูกเอาเลยลูก
อันนี้คือเป็นลักษณะของเชิญครับลักษณะของการโชว์ การโชว์คือ
เดินทางปลอดภัยค่ะคุณพี่สวัสดีค่ะ
ตัวในจะเป็นตัวตัดถูกไหมครับตัวในเป็นตัวตัดตัดชวบเสร็จปุ๊บสำหรับท่านที่ไม่ใช้กรรไกรฟันปลาสะบัดออกมาสองตัว เป็น กรรไกรซอยทั้งคู่
โอ้ โห
ไอ้กรรไกรตัดทั้งคู่เราสามารถ texture เข้าไปได้เลยโดยที่ไม่ต้องใช้ฟันปลาแต่สำหรับท่านที่ใช้ฟันปลาก็เอาฟันปลาไว้ตัวนอกเวลาสะบัดออกมาก็เป็นฟันปลา แล้วก็ soft ไปเลย จบนะครับช่อที่สอง นะครับช่อที่สองขึ้นมาอ่าสมมุติได้ guideline ได้อะไรเรียบร้อยขอบฐานเรียบร้อยอ่าตัดก่อนชวบเสร็จสะบัดให้คล่อง ความชำนาญเกิดจากการทำซ้ำๆทำบ่อยๆ เดี๋ยวมันจะคล่องเอง นะครับอ่า soft ทรงสะบัดปุ๊บตัด
โทรมาทำไม
นะครับ อ่ะขอ
นั่งอยู่ตรงนี้
ขอหนึ่ง
ใครโทร
ใคร ใครจะลุกมาเร็ว
ไอ้ผมไม่ผม
วอต
อะไรครับ
เดี๋ยวอ่ะพี่ออสมาพี่ออสก่อนครับมา
ใครโชว์ไม่ได้โชว์เขาบอกว่าใครจะมาโชว์
เชิญเลยมามามา
ใครจะมาโชว์
วอตสิ
เอากรรไกรกรรไกรคู่จะใช้เป็นแบบไหนครับกรรไกรคู่แบบที่หนึ่งใช้เป็นแบบกรรไกรตัดกับกรรไกรฟันปลาหรือกรรไกรตัดทั้งคู่
นี่มาให้พี่ออสอยู่นี่นะ
ในการเล่นกรรไกรคู่
ตัดคู่เลยมั้ง
ตัดทั้งคู่ใช้กรรไกรกรรไกรตัดทั้งคู่ทำการ
แต่ทั้งคู่
texture ด้วยแล้วทำการตัดด้วยอ่ะโอเคครับจินตนาการกรอบทรงการสร้างฐานทำยังไงฮะ <laughs> มี สร้างฐานสมมุติสร้างฐานก่อนครับสร้างสร้างฐานสมมุติสร้างฐานเรากำลังสไลด์ด้านหน้าอย่าไปตัดจริงนะฮะ
ครับ
สไลด์ด้านหน้าก็คือ กรรไกรคู่ใช่ไหมคู่คู่ทั้งหมดเนาะไม่ไม่มีกรรไกรอ่าฟันปลานะมีกรรไกรตัดอย่างเดียว
อ๋อ
นะครับเราจะปรับ อ่าถ้าคู่ทั้งหมดอ่าเดี๋ยวอาจารย์ยิ้มก่อนอันนี้คือกรรไกรกรรไกรตัดทั้งหมด
ครับ
เวลาสร้างฐานเราจะใช้ตัวไหนสร้างครับ
ใช้ตัวนอก
ตัวนอกโดยการ แตะสะบัดออกมา
เซเว่นใครมาสั่งเซเว่น
ได้
ครับผม
ตาม
นะครับ ส่วนด้านด้านหลังเวลาสร้างฐานก็คือ ตัวนอกเหมือนกัน ตัวนอกเหมือนกัน การสะบัดไวๆตัวนอกเหมือนกันถูกไหมครับแล้วก็ตัดอ่ะลองลอง ดูครับ เริ่มจากสไลด์ สไลด์ใช้ยังไงนะครับ อ่าสไลด์นะครับปึ๊บ ยังไม่ยังไม่แฉกนะครับตัวเดียวก่อน
ไม่ได้ปะ
นะครับตัวเดียวนะครับอ่าตัดนะครับอ่าสร้างฐานเสมอล่าง กรอบทรงตรงอ่าสมมุติสมมุติครับกรอบทรงตรงแต่เราเน้นที่กรรไกร ไม่ครับ ตัวเดียวครับ
แล้ว
ตัวนอกอย่างเดียว
ทุกอย่างก็ยังเป็น
ตัดตรงธรรมดานะครับสมมติว่าตัดตัดตรงธรรมดาอย่างนี้นะครับอ่า
ก็ยังเป็นตัวนอก
ตัดตรงธรรมดาเลยครับ จะให้ซ้อมให้กรรไกรให้คล่อง ตัวเดียว อ่า นะครับโอเคนะครับอ่ะทีนี้ลองยกบ้าง ยก step ทีนี้แฉกละ นะครับ สมมติเปิด ตัดก่อนครับตัดก่อนตัดก่อน ไม่ออก step step แฉกครับ แฉกครับ แฉกของคู่ อ่าตัดทีนี้ texture ครับสมมุติเอาหวีทีหนึ่งเก็บก่อนเก็บกรรไกรก่อน
ใช้ได้ไม่
เป็น
ปึ๊บ
ลองใช้สลับ
หวีมาช่อเดิมเว้นไว้สองนิ้วสองนิ้วครึ่งอ่าครับ
เดียวก็ มันก็จะใช้ได้ทั้งสองอัน
texture ทำไง
ใช่ไหม
โอเคนะครับ texture เข้าไป
เมื่อวานเมื่อวาน
นะครับอันนี้ก็คืออ่ะขอคนต่อไปต่อครับก็คือพูดง่ายว่า ให้รู้ว่าอ่าการสร้างฐานใช้ตัวแรกด้านนอกในการสร้างฐานต่างๆเวลาจะอ่าแฉกตัดก็โชว์เอา texture ก็ texture เข้าไปเลยอ่ะโอเค
ไม่ใช้
จินตนาการการสร้างฐาน
ถ้าใช้ไม่ได้
กับกรรไกรตัวแรกนะครับ โอเค กรรไกรคู่สามารถปรับเปลี่ยนเป็นกรรไกรตัดกับกรรไกรฟันปลาเข้าร่วมกันโดยกรณีไม่ต้องการหยิบปล่อยอุปกรณ์
เฮ้ยตัดทำไมอ่ะ
อย่าตัดจริงนะ อย่าตัดจริงนะซอยลม
อย่าตัดจริงยังไม่ได้จ่ายตังค์
ซอยลม
อันนี้ของพี่โอ๊ตเหรอ
นะครับ นะครับเราสามารถใช้กรรไกรฟันปลาและกรรไกรตัดเข้าร่วมกัน
คู่คู่เลยคู่เลย
นะครับอย่างที่สองคือกรรไกรตัดกับกรรไกรตัด
ใจเดียว
ใช้ในการ texture โดยที่สำหรับท่านที่ไม่ใช้ฟันปลาอันนี้ตัวแรกถูกต้องนะครับอ่าสร้างฐานด้านหลังครับลองดู กรรไกรสวยหรือยังรูปมือสวยหรือยังอ่า เก็บกรรไกรก่อนเก็บกรรไกรปุ๊บ สร้างฐานด้านหลังลองหวีสร้างกรอบทรงด้านหลังดูครับ
หวี
สร้างกรอบทรงด้านหลังแล้วใช้กรรไกรตัวนอกของกรรไกรคู่ในการทำฐาน
ระดับหนึ่งนะอยู่แถวสามตัวเลย
ต้อง อ่า
อ๋อ
โอเค นะครับ อ่าสมมุตินะครับจินตนาการถูกต้องเก็บนิ้วโป้ต้องต้องไปหาอะไรล็อกไว้แล้วเพราะ เข้าเข้าเลยเข้านิ้วโป้เข้าใน
เลย
อ่า
ยกใช่ไหมคะ
การยก slope ยก slope ด้วยกรรไกรตัวในสะบัด นะครับ อันนี้ texture แล้วคือยก slope ตัดก่อนครับตัดตัวใน แฉก ตัวแฉก
แฉกใช่ไหมคะ
ใช่แฉกของคู่ นะครับโอเค นะครับ
ย้อน
อ่า
เป็นการที่นะ
ตัดดู เยื่อน ด้านนี้ออกมานี่เข้าไป
อืมอย่างนี้ใช่ไหม
ตัดเลย ใช่อ่าลองดู นะครับตัด
ไป
อ่า
มันใคร
ขออีกรอบได้ไหมคะ
ไปไหนกัน
texture
Picture
texture สองตัวคู่ก็ได้สองตัวคู่ก็ได้นะครับแล้วแต่เราจะเล่นนะฮะแล้วแต่เราจะเล่นว่าเราจะเล่นอะไรกับผมอะไร
ไข่ไม่ได้เลย
ทรงอะไรที่เราจะตัดนะครับประมาณนั้นอ่าคนต่อไปมานะครับคนต่อไปมา
เฮ้ยยังไม่ได้อะไรเลย
ในกรณีเหมือนกัน สร้างฐานจินตนาการการใช้กรรไกรทั้งตัวนอกและตัวในในการ สร้างฐานและยกองศา สร้างฐานครับ
เขาจับทางไหนกัน
อ่าสมมุติสมมุติอ่าโอเคสไลด์สร้างฐานตัวไหนผิด
เก็บข้างใน
เอาเหรอ
สร้างฐานหรือเปล่าอันนี้
สร้างฐาน
สร้างฐานตัวนอกตัวเดียวถูกต้องไหม
ไอ้ตัวนอก
ตัวนอกตัวนอกไม่ใช่เป็นกรรไกรฟันปลาเหรอคะ
ครับ ไม่อันนี้จินตนาการใช้กรรไกรกรรไกรใช้อะไรปกติใช้ฟันปลาในการซ้อมไหมครับ
เพราะว่า
ฟันปลาค่ะแต่ว่าไม่ได้เอามา
ฟันปลา soft ใช่ไหมไม่ได้เอามาใช่ไหมเอาลองลองเอา
อันนี้อ่ะเนี่ย
ก็นึกว่าฟันปลาแล้วกัน
เออก็จินตนาการ
เนี่ยเนี่ย
เออ
ไป
ฟันปลานี่นี่ฟันปลา
สมมุติ
ก็นึกว่าฟันปลาแล้วกันของตัวเองจะได้คล่องไง
มันคนละรุ่นกันพี่
อันนี้อันนี้อ่ะ ตรงนี้
เพราะเราจะได้ไม่งง
นี่ก็คือฟันปลาไว้ข้างในไง
อันนี้ทำหล่นได้ใช่ไหม
ฮะ
เราจะได้
ฮะ
เราจะได้ไม่งงนะครับว่าเราถือฟันปลาแล้วเราถือกรรไกรซอย
แป๊บนึงนะ
อ่า
กรรไกรตัดอยู่นะครับอ่ะโอเคมา สร้างฐาน สร้างฐานสมมติจินตนาการสร้างฐาน หวีเขามีไว้จับตรงนี้
หนูไม่เคยใช้ของไหลขนาดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะเจ๊เขาถนัดอันนี้อาจารย์
อ่าโอเค
อ่ะให้ให้เขาอันนี้
นะครับอ่า อันนี้คือแฉกก็ได้ถ้าถ้าไกลรัศมีของใบหน้าของลูกค้าเราสามารถที่จะใช้แฉกก็ได้หรือสร้างฐานก็ได้ถ้าไกลจากใบหน้าแต่ถ้า
อ่ะ
ถ้า
ใกล้ใบหน้าเราไม่ควรใช้แฉกเพราะแฉกเนี่ยมันจะมีผลกับกรรไกรตัวนี้ที่เวลาเราจะทำอะไรแล้วมันจะเข้าใกล้ซึ่งมันจะดูไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องรู้ประโยชน์มันก็คืออาจจะใช้เป็นตัวนอกในการสร้างฐานเอา
ใช้ตัวนอกสร้างฐานแปลว่าต้องใช้
นะครับ หนึ่งตัว
ตัวใช้ตัวใช้งานตัวใช้
กรรไกรฟันปลา อยู่ข้างในเหรอคะ
มันปลาอยู่ข้างใน
ก็ถ้ากรรไกรฟันปลาอยู่ข้างใน
เอวสามสี่
ถ้าอยู่ข้างนอกสมมติกรรไกรฟันปลาเราเราใช้ตัวนอกสร้างฐานถูกไหมครับถ้าตัวนี้เป็นตัวกรรไกรฟันปลาเราต้องปรับเปลี่ยนเอากรรไกร
ตัวนอกที่ดีดออกมาน่ะ
เอานอก
ตัดมาไว้ข้างนอกก่อน
กดตัวในแล้วดีดตัวนอก
อ่า
ไม่สรุปก็คือต้องเอากรรไกรตัดไว้ข้างนอก
อ่าตัดข้างล่างแล้วก็ข้างนอก
ใช่เอากรรไกรตัดไว้ข้างนอกก่อน นะครับ
อ๋อ
แล้วก็สร้างโอเค
ถูกปะ
ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้อง
มาเอาเลย
แค่ไปข้างหน้าไปนี้
นะ
ข้างนี้
นี่แค่กรรไกรคู่นะเดี๋ยวจะกรรไกรกรรไกรแฉกอีกแบบหนึ่งอ่าโอเคถูกต้อง นะครับสมมุติอ่าถูกต้องอ่าทีนี้ยก slope ดูยก slope ใช้แฉกคู่ โดยที่ก่อนที่จะยกเราต้องปรับเปลี่ยนเอากรรไกรตัดเข้าไปไว้ข้างในแป๊บแป๊บหนึ่ง
เราจะเปลี่ยนตอนไหนอะอาจารย์
ก็เปลี่ยนก่อนที่จะหวีผมนะ
เออนึกว่าสี่สิบสอง
ถูกไหมครับ
แล้วหน้าอกอะหน้าอกอะ
เปลี่ยนนิดหนึ่งอ่ะแล้วจากนั้นเราจะโชว์และเราจะโชว์สะบัดโชว์ออกมาแล้ว
ยกกันไกล
นะ
ให้เป็นตัวตัดอยู่ข้าง นึกออกไหมให้เป็นตัวตัดอยู่ข้างในตอนนี้ตัวตัดอยู่ข้างในสะบัดมาตัวนี้ก็คือตัวตัดตัวนี้คือตัว soft อ่ะสมมุติตัดเสร็จปุ๊บสะบัดกรรไกรเก็บ
ตรงไหนเอาลูกไปตรงนู้นไม่ตรง
ปุ๊บจากนั้นช่อเดิมยังไม่ต้องทิ้งหวีกลับมาใหม่และเหลือปลายไว้สองนิ้ว สมมุติเราจะ soft ทรง พอ soft ทรง อ่ะ
แล้วก็หนักนี้
อ่าโอเคสมมติ soft ทรงเราจะใช้ตัวไหนตอนนี้
ใช้ตัวนอก
กู้
ใช้ไม่ใช่เพราะว่ากรรไกร
เราใช้ตัวนอกก็จะฟันปลา
อยู่ตัวนอกเพราะฉะนั้นก็คือตัวเดียว
เมื่อก่อนหนูกำลังสับสน
เพราะกรรไกรมันไม่มันมีหน้าอ่าตัวนอกนั่นแหละใช่แล้วก็
นี่ฟันปลาอ่า
soft ทรงเอาถูกต้องไหมครับ ใช่ไหมโดยที่เราไม่ต้องไปปรับเปลี่ยนเราไม่ต้องไปหยิบบนรถอุปกรณ์หรือเปลี่ยนกรรไกรหรือเอาจากกระเป๋ากรรไกรใดๆทั้งสิ้นแต่ทุกอย่างมันอยู่ในมือเราหมดแล้วนะครับโอเคแต่ถ้าเราไม่ต้องการเราไม่ได้มีส่วนร่วมในการเอาฟันปลามาใช้เราใช้แต่กรรไกรซอยเราไม่ไม่ soft ทรงด้วยกรรไกรฟันปลาเราก็ใช้กรรไกร ซอยสองตัวสะบัดออกมาเลยและ texture ผมปลายผมไปเลยตัดปลายผมไปเลยนะโอเคไหม
โอเค
อ่าได้อ่ะ
ปกติหนูไม่ได้ใช้กรรไกรฟันปลา
ใช่เพราะฉะนั้นเราจะใช้กรรไกรตัดทั้งคู่เลยในการประกอบกรรไกรคู่นะครับอ้าวต่อไป จินตนาการ
พี่ตุ้ยกรรไกรอยู่ข้างนอก
โอเค นะ สะบัดตัวแรก
เคย
ถูกต้อง สร้างฐานเห็นไหมฮะอ่าสร้างฐานโอเคทีนี้ในลักษณะ ฐานละฐานหลังล่ะหวีลงไปฐานหลังลองดูกรรไกรต้องเก็บทุกครั้งนะครับ
มันชอบเข้าไปยัดในนี้
ความสง่าของในลักษณะของความคล่องตัวที่สูงเวลาเมื่อเราใช้กรรไกรแฉกหรือกรรไกรคู่เราต้องเก็บทุกครั้งก่อนที่เราจะทำการหวีนะครับเวลาคนที่มองเห็นเราเขาจะมองว่าอืมความเป็นมืออาชีพ แต่ก็ต้องประกอบกับงานที่ไม่ว่าจะเล่นลูกเล่นอะไรก็ช่างสุดท้ายงานออกมาต้องต้องอะไร
เนียนเป๊ะ
โอเค
ต้องสวยงามนะครับโอเคอ้าวต่อไปยก slope เลยครับ อันนี้ให้ซ้อมกันดูเพราะพรุ่งนี้เราจะตัดซอยจริงในแต่ละคนโดยใช้กรรไกรทั้งกรรไกรคู่และกรรไกรแฉกเพื่อให้ทุกคนเกิดความชินและชำนาญ นะชำนาญเนี่ยอาจจะต้องไปหาเพิ่มแต่ความชินมีแน่นอนและพยายามเล่นมันขึ้นมาโอเคถูกต้องในกรณีนี้คือกรรไกรตัดอยู่ถูกต้องไหมครับอ่าเสร็จปุ๊บสลับ
ถูกไหม ครับ
เก็บ
เก็บ
ในกรณีในมือปกติใช้ฟันปลาไหมไม่ใช้
ไม่ค่อยใช้
อ่าไม่ใช้ เพราะฉะนั้นในมือนี้จะมีแต่กรรไกรตัดสองตัว เราจะทำการ texture ทั้งคู่เลย texture เลยถูกต้องไหมครับ
อืม
นะฮะโอเคนะครับเก็บสะบัดให้คล่องเก็บให้คล่องนั่นแหละอ่ะคนต่อไปมา <coughs> นะครับอันนี้คือกรรไกรคู่เดี๋ยวกรรไกรแฉกมันจะมีลูกเล่นเพิ่มขึ้นมาอีก การสะบัดเพิ่มขึ้นแต่แต่ทุกคนรู้แล้วนะ นะครับ หวีเก็บก่อนครับ อันนี้เรากำลังจะสร้าง
ลงสิเจ๊
เรากำลังจะสร้างฐานถูกไหม เราจินตนาการเฉยๆไม่เป็นไรนะครับเพราะเรายังไม่ได้ประกอบทรงเราแค่ให้เกิดความชินกับ ผมลูกค้าหรือในลักษณะของลูกค้านั่ง เราจะทำอะไรสร้างฐานถูกต้องไหมครับสร้างฐานตัวแรกถูกต้องนะครับอ่าเก็บ
เก็บ อันนี้
สะบัดเอาใหม่ ไม่ต้องประมาทครับธรรมดาอ่ะเอาใหม่อีกทีหนึ่งสะบัดตัวแรกออกมา
ต้องซื้อกรรไกรเป็นสีสี ต้องซื้อกรรไกรเป็นสีสี
ปึ๊บ ไม่เป็นไรเก็บเก็บไกล
ให้ลูกค้าเห็นว่าแบบ
ตอนนี้เวลาฝึกอยากร่วงเท่าไหร่ร่วงได้ไม่เป็นไร
ต้องเอาสีเขียวออกมาหรือต้องเอาสีแดงออกมาอย่างเงี้ย
นะครับ
ถ้าอย่างนี้
แต่ถ้าเวลาไปทำผมลูกค้าจริงแล้วต้อง
เขาไม่รู้เนาะ
ไม่ร่วง
ไม่ร่วง อ่าโอเคใจเย็น
เนี่ยเก็บหว
ค่อยๆพอรู้ว่าพอรู้ว่าพอเริ่มสิ่งที่ไม่เคยมันก็จะทำให้เราอ่าโอเค
ี เออ
สวยเสร็จปุ๊บเก็บ
เก็บ ไปเข้า
ปึ๊บอ่าทีนี้ในกรณีเราจะโยงสา
ขา
เราจะหาอ่าแนว slope อะไรต่างๆอ้าวสมมุติ สะบัดแฉก
แฉะ
แฉกแฉกแฉก <laughs> เก็บก่อนนะครับแฉก ปิดอันนั้นสร้างฐานเก็บก่อนนะครับ
แฉะ
แฉกคือ
แฉก
แฉกของกรรไกรคู่เก็บเก็บกรรไกรก่อนครับเก็บก่อนแล้วก็แผ่ออกไปเลยทีเดียวให้มันได้ทีเดียว นะครับแผ่ให้มันได้ทีเดียวนั่นแหละถูกต้อง
อ๋อ
นะครับอ่า
เก็บแพร
แผ่มาเลยปุ๊บเข้าไปตัดเลย เอาใหม่อ่าเข้าไปตัดเลยชึบชึบชึบในกรณีใช้กรรไกรฟันปลาร่วมในการตัดซอยไหม
จิ้ม ค่ะ ไม่ร่วม
ไม่ร่วมใช้เพราะฉะนั้นกรรไกรตัดทั้งในมือจะมีกรรไกรตัดทั้งสองตัว
ค่ะ
fracture เลย fracture ด้วยกรรไกรตัด
เจอ
โอเคมือนี้เป็นหลักมือนี้คือมือรองมือหลักเราต้องยึดไว้ตรงไหนที่เราถนัดแต่มือเนี้ยเราจะต้องตามหามือหลักเพื่ออะไร
อาจารย์แหละ
ให้เราซอยตัดได้ถนัดนะอย่าอย่าเอามือรองเอามือหลักไปหามือรอง
มือหลักคือ
มือหลักคือมือที่ถือกรรไกรต้องเป็นมือที่
คือจุด แต่ผมตาม
สบายที่สุดแล้วมือที่ตัดผมเนี่ยเมื่อเราได้จุดตัดแล้วเราได้จุดที่เราจะตัดแล้วเราจะต้องหนีบให้แน่นและโอนมาหากรรไกรโอนมาหามือหลักเพื่อมือหลักจะได้ทำงานง่าย
ค่ะ
เคยเห็นคนที่เอามือหลักไปตามมือรองไหมแล้วทีเนี้ยท่าทางจะดูไม่ดีนะครับโอเค ครับ อันนี้เหลืออันนี้ทำยัง
สะบัด
ทำไมมันกลายเป็นข้างบน
เก็บ สะบัดอันที่หนึ่ง
อ่า อันที่หนึ่ง
เก็บ
นะครับเกียร์เราต้องรู้ด้วยว่าเราจะทำอะไร
ที่สอง อันที่สอง
นะครับเพราะอาจารย์ให้ให้บอกอาจารย์บอกแล้วว่าสร้างฐานหนึ่งตัวตัวนอกนะครับ fracture คู่ ตัดแฉก ถูกไหมครับอ่ะต่อไป
คำว่าแฉกคือไอ้สามอัน
ไม่ใช่
ใช่เออ
ลืมนึก
แฉก
ตั้งหลักอยู่ข้างบนไง
นึกลืมนึกว่ามันมันแหก
แฉกแฉกคู่แฉกคู่ตัด
แค่คู่
แฉกคืออย่างนี้
ตัดกรรไกรแฉก
มือแช่
เออเนี่ยแฉกคือแหวกแต่เราเรา
แหวกนั่นเองแต่
เราเราไปนึกถึง
กรรไกรแฉก
อันหน้าอันไกลตัดตรงอย่างเดียว
ไปโชว์ดูไปโชว์
โชว์เออเราไปนึกถึงโชว์
สร้างฐานครับ ถูกต้อง
ได้แล้วแฉก
เตรียม
เพียงแต่แล้วเราชินสามอันไงพอมัน
โอเค เล็บ
ย่อสองงง
เห็นไหม พอเล่นพอเล่นกรรไกรแฉกปุ๊บชอบกรรไกรแฉกแล้ว
เมื่อกี้หนูมองแล้วพอเล่นแล้ว ใช่ ใช่
นะอ้าว สร้างฐานปุ๊บอ้าว โอ้ยแจ๋วนิ่งด้วย
นี่
นิ่งเก็บไม่เป็นแล้วไปไม่เป็นเอาหลุด เอาหลุดเอาแล้วหายไปไหนกันหมดแล้วน่ะ
เอาไปนู่น
แล้วแฉกอยู่หน้าบ้าน
ไปซ้อมกับหัวอยู่
อันนี้หลุด เอาแล้วค่ะ
มานี่
เอาแล้วค่ะ
เอาอะไรกันวะ
มานี่
เอา
เอาเลย
เร็ว
แล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงเอา
เพราะเดี๋ยวจะให้แฉกต่อเลยมาเร็วเร็ว
เอาใหม่
อ่า สร้างฐาน
ตั้งฐาน
อันนี้ใช้กรรไกรคู่อยู่แล้วเดี๋ยวจะให้ ให้ให้ฝึกความคล่องตัวกรรไกรแฉกเลย
ยังไม่จ่ายตังค์เลย
โอ้
ยังไม่จ่ายตังค์เลย
โอเค
ไม่เอาแล้ว
อ้าวหลุดอีกแล้ว
เก็บ
ต้องลองหัวจริงอะมา
อ่ะ ใส่ก่อนใส่ก่อน
หล่นแล้วน้ำตาร่วงเลย
อ่าเดี๋ยวจะให้แฉกต่อนะซ้อมแฉกไว้นะ ซ้อมแฉกอ่ะ
สาม
มาต่อ
สอง
ทีนี้ในลักษณะของการยกองศา
แจกสามไม่เหรอ
นะครับ
แฉกสามไม่ใช่เหรอ
แจกก็สามนะ
แฉกสาม
ตามแล้วอ่ะรู้
อ๋อสาม
แต่ว่าเตรียมไงเพราะทุกคนรู้แล้วว่าคู่ยังไงแฉกยังไงประโยชน์ใช้สอยยังไงแล้วเดี๋ยวจะบอกแล้วให้ซ้อมซอยลม
การการยกองศา
อ่ะ
บอกก็ได้แล้วหนี
ยกองศาใช้อะไร
แฉะ
แฉกคู่ แฉกคู่สะบัดออกมานะครับ
ไอ้เคสอันนั้นไปไหนละ
แต่เราต้องดูว่าเราต้องการตัด
เราใส่หัวแม่มือ
เราต้องดูที่กรรไกรว่าตัวแฉกเนี่ยกรรไกรตัดต้องอยู่ข้างในถูกต้องไหมครับ
ไปใส่หัวแม่มือ เราใส่ไหม
ถูกต้องไหมอ่าโอเค
หัวแม่มือ
ครบแล้วไม่ไม่ได้ใส่
เนี่ย อันนี้มันหลุดมันก็เลย
ไม่เป็นไรอ่าอ่าโอเคตัดเลย อันเนี้ยถ้าจะให้นั่นน่ะอย่าลอยงับเลย วางเลยโอเคไหมนิ่งไหม
นี่ค่ะ
ไม่หลุดแล้วถูกต้องไหมครับอ่า ทีนี้ถ้าในกรณีปกติ ใช้กรรไกรฟันปลาร่วมในการตัดซอยไหม
ก็
ถ้าใช้กรรไกรฟันปลาร่วมฟันปลามันจะอยู่ที่ตัวนอกและเหมือนที่จะถือเพราะฉะนั้นเราจะสะบัดเราจะหวีครั้งหนึ่งเพื่อเหลือปลายผมประมาณเท่าไหร่แล้วแต่รูปทรงแล้ว สะบัดตัวแรกมาเพื่อทำการตัด
มันไปตัวนอก
ด้วยกรรไกรฟันปลา
ตัวตัดอยู่ข้างใน
ถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
สะบัดตัวแรกมา ปึ๊บ ง้างง้างนานเลยตัวแรกสะบัดตัวแรกไม่ใช่แฉก
ฟันปลาอยู่ตัวนอก
สะบัดตัวนอกตัวแรกอ่าโอเคตัดกรรไกรฟันปลาแต่ถ้าในกรณีเราไม่มีส่วนในการใช้กรรไกรฟันปลาในการร่วมในการตัดซอยในมือจะต้องมีกรรไกรตัดทั้งสองตัว
อ๋อ
สะบัดทีเดียวสองตัวเลยเพื่อทำการ texture texture ที่สวยจะมีสองแบบคือเอียงมาเพื่อให้มือถนัดนะครับและห้ามนอนไกลนะต้องขวางเข้าไปเพราะเราต้องการทำให้มันเป็นลักษณะของรูปแบบแส้แต่ถ้าเป็นการ texture พลิกมือมามือนี้เป็นมือหลักมือนี้เป็นมือรองมือหลักต้องอยู่กับที่ เพื่อให้ตัดสบายและเอามือรองจับผมให้แน่นแล้วโอนมาหามือหลักเพราะฉะนั้นมือหลักจะต้อง คือถนัดที่สุดถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
โอเคมีใครยังไม่ได้ทำบ้าง
อืม
อ้าวมาอีกคนหนึ่ง มาเอาเลย นะครับและกรรไกรแฉกใครจะเริ่มคนแรกเตรียม
ออสครับออสครับ เดี๋ยวดิ
ท่าท่าไหนบ้าง
โอนให้พี่ออนอย่างเดียวเลย
เออ
อ่ะ นะสร้างฐานทำยังไงสไลด์ด้านหน้าอ้าวสไลด์ด้านหน้าเราจะใช้ตัวไหน ตัวแรก ปึ๊บ ถูกไหมครับแล้วแต่นะครับอ่าแล้วตัดอ้าวสมมติตัวแรกเสร็จปุ๊บเก็บกรรไกร
ทีนี้ ทีนี้เราโพสต์กันด้วยดีกว่า
ปึ๊บนะครับ
เรากินเหล้ามือหนึ่งแล้ว
จากนั้นลองยกองศาแล้วแฉกคู่ออกมาทำการตัด
ขนาดเมื่อวานไปเล่นกรรไกรอะไปควงอยู่อะ
ยกองศา
พี่เขาที่ขายเขาก็มอง
หาจุด slope หาอะไรต่างๆอ่ะสมมุติกรณีรัศมีหน้าจุด
เพื่ออะไร
slope เราทำยังไงเราจะหาจุด slope ยังไงอะไรต่างๆอ้าวสมมุติองศาอ้าว แฉกคู่ แฉกคู่อ๋อ texture เลยก็ได้เพราะ ไม่ใช้ไม่มีส่วนร่วมในการใช้กรรไกรฟันปลาในการตัดซอยถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นเราสามารถใช้ texture ได้ได้เลยทันทีตามที่เราต้องการความสั้นยาวแต่ในกรณี อยากให้ สะบัดโชว์ สะบัดโชว์คู่ เก็บก่อนแล้วสะบัดแผ่ออกมาโชว์คู่ทำให้ได้ต้องทำได้ ไม่มีอะไรที่คนเราทำไม่ได้นะครับ เอาใหม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร